สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ เป็นเตาย่างไส้กรอกทรงหน้าจั่วใช้ถ่านนะครับ ตัวนี้ดียังไงนะครับ ดีตรงที่เวลาปิ้งย่างแล้วเนี่ยมันไม่มีควันนะครับนี่นะครับ ตัวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ งานเนี่ยงานเนี้ยบนะครับทำไมถึงเนี้ยบกว่านะครับ สังเกตนะครับ เจ้าอื่นตัวนี้อาจจะเป็นเหล็กนะครับ แต่ของที่นี่จะเป็นสแตนเลสนะครับ บริเวณนี้เป็นสแตนเลสนะครับ นี่สแตนเลสนะครับ ส่วนด้านอื่นนะครับ จุดอื่นจะเป็นเหล็กนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้นะครับ เรามาดูคลิปนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเตาแบบใช้ถ่านนะครับ ใช้ถ่านในการปิ้งย่างไส้กรอกนะครับไส้กรอกลูกเล็กลูกใหญ่ไส้กรอกจัมโบ้ไส้กรอกเมืองกาญจน์ปิ้งได้หมดเลยนะครับทรงหน้าจั่วนะครับ เป็นแบบไร้ควันนะครับ ใช้ถ่านแต่ไร้ควันนะครับ จะประกอบด้วยหลายชิ้นนะครับ ชิ้นหน้าจั่วนี่ก็สามารถยกออกถอดได้นะครับ ตัวนี้นี่นะครับถอดได้นะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูทีละชิ้นเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจั่วของเขานะฮะ นะครับ แล้วต่อมานะครับจะเป็นชั้นของถ่านนี่นะครับตะแกรงวางถ่านนะครับ หลังจากถ่านเสร็จนะครับ ถ่านนี้สามารถยกออกไปเทได้เลยนะครับ จับตรงนี้นะครับ ยกออกไปเทได้นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้บางคนสงสัยมากว่าคืออะไรนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นที่รองน้ำมันนะครับ จะเห็นว่ามันลาดเอียงนะครับ เห็นไหมฮะลาดเอียงมาอย่างนี้นะครับ ลาดเอียงมาคือน้ำมันไส้กรอกลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ลงมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะลงมาในถาดรางน้ำนะครับนี่นะครับ รางน้ำไหลลงมาไหลมากองรวมกันเพราะมันเอียงนะฮะ เสร็จแล้วมากองรวมกันเสร็จนะครับ จะไหลออกไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะฮะ นะครับ น้ำมันจะไหลมาสองข้างนะครับ มากองรวมกันแล้วก็ไหลลงมาข้างล่างนะครับ นี่ดูจากด้านบนนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับจะมีรูเจาะอยู่นี่นะครับ เป็นรูที่ใช้ในการปล่อยน้ำมันออกไป จึงเป็นเตาย่างไร้ควัน แบบใช้ถ่านนะครับ มันไร้ควันตรงนี้นะครับ ตรงที่น้ำมันไหลออกสองข้าง ไหลมาฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ไหลมาเสร็จก็ไหลมาตามรางน้ำนะครับ รางน้ำไหลมาไหลมา มากองรวมกันตรงนี้ และก็ไหลลงไปในช่องนี้นะครับ จึงเป็นเตาย่างไร้ควันนะครับ รุ่นที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นแบบขาไขว้นะครับ ข้อดีของขาไขว้คือ ท่านสามารถใส่บนรถเก๋งได้นะครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ บางคนไม่เอาขาก็ได้นะครับ เอาแค่ตัวไปก็ก้อนนี้นะครับ แค่ตัวมันนะครับนะเอาก้อนนี้ไปนะครับ แล้วก็วางหน้าจั่วแล้วก็ย่างได้เลยนี่นะครับ ผมวางหน้าจั่วให้ดูนะฮะ นะครับ หน้าจั่วนะครับจะมีจุดที่ล็อกให้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะลงกับตรงนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับมันจะล็อกให้เองอัตโนมัตินะครับ เช่นแบบนี้นะครับ มันจะลงล็อกพอดีนะครับ ขยับไม่ได้ครับนี่ฮะไปทั้งอันนะครับ ไปทั้งชิ้นเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือเตาย่างไส้กรอกแบบไร้ควันทรงหน้าจั่วขาไขว้นะครับ ตัวที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ เป็นรุ่นเล็กที่สุดนะครับ ความยาว 50 เซนติเมตรนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ 50 เซนติเมตรนะครับ จากตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ประมาณ 30เซนติเมตรนะครับ30เซนติเมตรแต่ไม่ต้องสนใจความกว้างครับ เวลาปิ้งย่างเนี่ยขาจะชี้ขึ้นมานะครับด้ามที่เราจับเนี่ยจะชี้ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับสนใจแค่ความยาวเขาไปจุได้เยอะแค่ไหนนะครับความกว้างไม่ต้องสนใจครับนี่ครับ นะครับไส้กรอกก็จะพาดไปอย่างนี้นะครับพาดไปอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นทรงหน้าจั่วนะครับ ตัวนี้เนี่ยปิ้งย่างได้ทุกอย่างนะครับไม่จำกัดอาหารนะครับแต่ว่าเหมาะที่สุดก็คือไส้กรอกเนาะนะครับพอดีไซน์เป็นแบบนี้นะครับ นิดนึงครับ วัสดุที่ใช้ผมย้ำอีกครั้งตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับตรงนี้เป็นสแตนเลส ส่วนอื่นจะเป็นเหล็กทั้งชิ้นนะครับ แนะนำสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับเพื่อความทนทานนะครับตอนที่ท่านใช้งานเสร็จแล้ว อย่าเอาน้ำสาดเข้าไปนะครับ น้ำไฟอากาศจะทำให้เกิดสนิมได้นะครับ เมื่อท่านใช้งานเสร็จแล้วนะครับให้ตักถ่านออกและปล่อยให้มันเย็นเองอัตโนมัตินะครับแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับหรือเทถ่านออกทั้งชิ้นเลยนะครับยกก้อนนี้ไปเทเลยนะครับ จะทนทานกว่าการพ่นน้ำใส่นะครับนั้นจะพังง่ายนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับนะครับนี่คือเทคนิคในการใช้งานให้ทนทานนะครับ ท่านสามารถถอดเป็นชิ้นๆได้เลยนะครับถอดหน้าจั่วออกนะครับ ถอดถาดนี้ออกนะครับถอดรางน้ำมันออกนะครับถอดขาออกนะครับหลุดเป็นชิ้นได้เลยนะครับ สั่งซื้อและเก็บเงินปลายทางส่งไปรษณีย์ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่ท่านเห็นตอนนี้เป็นรุ่นเล็กที่สุดนะครับ50เซนติเมตรนะครับ50เซนติเมตรนะครับสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ ท่านที่สนใจสินค้านะครับเตาย่างไส้กรอกแบบไร้ควันตัวนี้นะครับไร้ควันตัวนี้นะครับ แบบไร้ควันตัวนี้นะครับขนาดเล็กที่สุดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ50เซนติเมตรเนี่ยนะครับสั่งซื้อได้ที่ เบอร์099นะครับ286 3083นะครับ099 286 3083นะครับบอกว่าต้องการสั่งเตาย่าง นะครับแบบใช้ถ่านนะครับไส้กรอกทรงหน้าจั่วนะครับไร้ควันนะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับถ่านที่ใช้นะครับเติมไปนิดนึงถ่านที่ใช้ผมแนะนำให้ใช้ถ่านเป็นถ่านอัดกะลานะครับถ่านอัดก้อนนะครับจะทนทานกว่าถ่านปกติและก็ไม่ปะทุด้วยนะครับ นะครับ สอบถามสั่งซื้อได้นะครับถ้าข้อมูลดีมีความน่าสนใจนะครับและเป็นประโยชน์กับท่านและเพื่อนของท่านนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ติดตามเครื่องไม้เครื่องมือในการทำมาหากินประกอบอาชีพนะครับ ฝากรบกวนกดไลค์ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ